เอโย what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KA React ครับผม รายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่ๆ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองครับ KA ครับ มาครับมาลุยกันต่อที่ EP ที่ 52 Let's go ครับ เรามาดูอีเมลต่อไปกันเลยดีกว่าAKA Theworld เหรอ พี่คือไอดอลของผมครับ ขอบคุณครับ ส่งเพลงมาเป็นลิงก์ YouTube นะ ขออนุญาตเข้าไปดูในลิงก์ก่อนครับผม โอเคครับผมก่อนจะไปฟังเพลงกันนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกมาได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นเท่านั้น โคตร cool เลย และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Discord ที่พวกเราจะได้คุยกัน และการได้ฟังเพลงตัวเองก่อนใครในรายการ KA React ครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับผมที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วเจอกันใน KA House ครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าเพลงแล้วครับผม Theworld X K Nerd Yo Man Prod by Nari Theworld อัลบั้ม 5 June วันเกิดผมเลยนะ Old School shit มา
Yo อ๋อทำไมจียังไม่มาเดี๋ยวซิปรอฮิปรอชิดโอ้ไม่บิสรอลืมเช็คไม่มิสคอเวลาที่พวกกูตื่นมึงรีบนอน ก็พวกมึงมันไม่จริงใจหรือดิ้นต่อจะกิ้งหรือปิ้งบอกทำนิ่งเดี๋ยวซิงหรอกเพราะพวกกูเขียนว่าวินดาซีบนหิ้งนอนจะบินกับพวกพ้องจะจริงหรือขี้ฟ้องนั่นมันก็อยู่ที่ตัวมึงอย่ารีบร้อนไม่จริงใจกูเลยปล่อยมึงบินไปสันดานมึงเหี้ยมากกูรับไม่ได้พวกอจินไซแม่มึงคงไม่เต็มใจได้เห็นลูกชายตัวเป็นควายคนจริงไม่พูดมาถ้าเจออีกทีกูยิงตายไม่ได้พูดมานานจากเปล่งวาจาขอพูดหน่อยที่เหี้ยไปเลี่ยราดได้ยินคนอื่นเขาพูดบ่อยเห็นมีข้ออ้างไม่ได้ทำเอาจริงหน่อยถ้าเกิดมีรอบหน้ากูเอาจริงไม่อิงอ่อย
ผมรู้สึกเสียงมันหนักซ้ายอ่ะ
เหี้ยมึงบอกเลยไอ้สัส
ส้นตีนเลยเหี้ยไม่เชื่อ
เหี้ย สัตว์ให้ข้าวแดก จริงอ่ะ
คือทำส้นตีนอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยดียังวะไอ้สัตว์ชีวิตมึงอ่ะ
กู morning my G ว่า yo man ในมือกูถือบุหรี่กูบ่อยทีว่า yo man ให้วงการฮิปฮอป say hello yo man พวกกูไม่ได้กิ๊กก๊อกระวังจะน็อกได้
ไม่หนักซ้ายแล้ว แป๊บนึงนะ verse แรกเมื่อกี้ mix หนักซ้ายมากเลยแต่เสียง beat mix ดีนะ แต่เสียงร้อง verse แรกหนักซ้ายมากเลยครับ ขออนุญาตต่อ
Yo man พวกกู morning my G with yo man ในมือกูถือบุหรี่กูบ่อยที่ว่า
Yo man
yo man ให้วงการฮิปฮอป
Yo man
say hello with yo man พวกกูไม่ได้กิ๊กก๊อก
Yo man
เออ
ระวังจะน็อกนะ yo man
Yo man
เจียสัตว์พวกมึงจำไว้พวกกูเป็นสัตว์เดรัจฉานกูไม่ได้เข้าข้างใครกูอยู่ตรงกลางเป็นเส้นขนานถ้าเกิดมึงข้องอะไรอยากมีปัญหาก็เด้งมาถามกู
ขอโทษนะ พอเข้า verse 2หนักขวาเฉยเลย <laughs> Oh my god โอเคครับ let's go ต่อ
ก็เป็นมวยเหมือนกันไอสัตว์แต่แค่กูไม่ได้ลงสนาม มีหลักฐานหรือเปล่าที่หาว่ากูไปโกงไปกิน หัดฟังให้ดูสักบ้างอันไหนคือปลอมอันไหนคือจริง กูมาจากชนบทใครๆก็ดูว่ากูก็คิงมึงไม่ต้องหลบให้กูก็ได้กูเลี้ยงเฉยๆยังไม่ได้ยิงโป้งโป้งมึงโดนกูยิงหัวแตกอ้าปากรอวันนี้เอากล้วยมาให้มึงแดกโป้งโป้งหรือจะเอาไม้คมแฝก เห็นกูใส่แว่นแบบนี้ไม่มึงมาขอให้เลียแตกนะไอสัตว์กูไม่ได้สดนักหรอกแต่กูก็ได้กับมึงทุกตัวมาเลยไอสัตว์แว่นไม่ต้องจอดแต่เหมือนชื่อเพลงของกูเขียนตัวเบลเลอร์ว่าคนกระจอกมึงเคยสงสัยไหมแต่ว่าไปที่ไหนก็เจอแต่พวกกูตลอด
กู morning my G ว่า yo man ในมือกูถือบุหรี่กูบ่อยที่ว่า yo man ให้วงการฮิปฮอป say hello ว่า yo man พวกกูไม่ได้กิ๊กก๊อกระวังจะน็อกนะ yo man พวกกู morning my G ว่า yo man ในมือกูถือบุหรี่กูบ่อยที่ว่า yo man ให้วงการฮิปฮอป say hello ว่า yo man พวกกูไม่ได้กิ๊กก๊อกระวังจะน็อกนะ yo man
Yo man Yeah Yo man Yo man ครับก็ดูเหมือนจะมีปัญหาด้านการ mix master นิดหน่อยนะ เดี๋ยวพี่เต้ขอไปฟังแบบละเอียดละเอียดแล้วก็ไปดูเนื้อเพลงอะไรให้เรียบร้อยด้วย แล้วเดี๋ยวมา recap กันอีกทีครับผม Yeah let's go Theworld Yo man Yo man ครับ ก็หลักๆเลยนะ คือพี่เต้ว่าปัญหามันน่าจะอยู่ที่การ mix master แล้วก็วิธีการอัด คือเหมือนตอนที่พี่คอมเมนต์ไปในเพลงตอนฟังเพลงเลยตอน reaction เลยคือ verse แรกหนักซ้าย verse 2หนักขวา เออคือต้องแอบต้อง balance นิดนึง โดยที่ hook ก็โอเคนะ และ feeling ที่ hook ก็ค่อนข้างโอเคด้วย เรื่องแรกเลยคือการอัด การอัดนี้ต้องดู feeling ดู feeling ดีๆเลยที่ hook ก็โอเค ให้ดูที่ hook เป็นตัวอย่างเลย ถ้าเกิดเราอยากแรปแบบจังหวะประมาณนี้ หรือเนื้อหาประมาณนี้ที่ hook เราโอเค พอได้ แต่ท่อน verse พี่เต้คิดว่าอาจจะต้องเพิ่ม feeling ไปนิดนึง มันแบบแอบไม่หนักแน่นเท่า hook อะไรเงี้ย บวกกับ mix master ครับควร balance เสียงให้มันอยู่ตรงกลางดีๆเสียง verse เนี่ยชัดมากเลย คือหนักซ้ายแล้วก็หนักขวา ตอนฟังหูฟังนี่แทบจะแบบว่าหูแทบจะเอนอย่างนี้เลยต้องระวังนิดนึงครับ Theworld เรื่องการ mix master แล้วก็อย่างที่พี่เต้บอกนะว่าการอัดเนี่ย feeling ก็จำเป็นอยากให้ลองไปฝึกหน้าไมค์อีกหน่อยนึงสำหรับ feeling หน้าไมค์ให้ลองใส่ความหนักแน่นเข้าไปแรปแล้วจริงจังมากขึ้น อาจจะแบบว่า อาจจะไม่ต้องอัดทั้ง verse ในทีเดียวก็ได้ ลองแบ่งอัดทีละ 4 บาร์หรือทีละ 8 บาร์ให้แบบว่าจังหวะลงท้ายมันคมๆเลยก็ได้ แบบนั้นก็จะเป็นการ record ที่ดีเหมือนกันครับผม บวกกับเพื่อนเราเคเนอร์นะ ก็มีปัญหาคล้ายๆกันเลย feeling แบบ feeling เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญเลย ที่ทำให้ เพลงอาจจะดู drop ลงไปได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นแบบว่าสไตล์แรปค่อนข้างจะแบบแรปคมๆอะไรอย่างเงี้ยโอสคูลด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งความคมความหนักแน่น feeling เนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมาก ถ้าเกิดเน้นแรปอย่างนี้นะ เพราะถ้าเกิดแรปแล้ว feeling มัน drop เนี่ยมันจะทำให้เพลง drop ได้จริงๆครับผมต้องระวังด้วย ทั้ง Theworld และ K-Nerd เลยนะ มาดูเรื่อง rhyme นิดนึงแล้วกันเรื่อง rhyme จริง ๆ แล้วพี่เต้แอบชอบด้วยซ้ำนะ ทั้งคู่เลย คือพี่เต้เข้าใจได้ว่าอาจจะแบบว่าอาจจะอยู่ในช่วงฝึกฝนอยู่พี่เต้ก็ประมาณนี้แหละ แต่อันนี้เริ่มจับทางได้แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าต้องเล่นคำยังไง หรือต้องเล่นสัมผัสยังไงอะไรเงี้ย ให้ลองไปลับคมเรื่อยๆทำเพลงเยอะๆครับ อันนี้คือสิ่งที่แนะนำได้อย่างเดียวคือต้องทำเพลงเยอะๆเลย ในช่วงตอนวัยพี่เต้กำลังฝึกเนี่ยพี่เต้ก็เน้นเขียนอย่างเดียว เขียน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 อยู่อย่างนั้นอ่ะลองฝึกเยอะๆแล้วมันจะเก่งขึ้นเพลงต่อเพลงเลย เพราะว่าตอนเนี้ยเราสองคนก็เหมือนเริ่มจับทางตัวเองได้แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองแบบว่าต้องมาอย่างไงชอบอย่างไง และอยากไปยังไงยังไงหลักๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้ให้ Theworld กับ K-Nerd เนี่ยลองไปทำการบ้านเรื่อง feeling หน้าไมค์ดูอาจจะต้องลองหา take ที่ใช่ take ที่โดน ลองช่วยๆกันฟังดู เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง taste เฉพาะตัวด้วย มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวด้วยถ้าเกิดเราชอบแบบนี้ เรามั่นใจแบบนี้ลองนำเสนอแบบนั้นดู และให้คนฟังตัดสินดูครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผมสู้ๆครับทำเพลงออกมาเยอะๆนะสำหรับใครที่อยากส่งเพลงมาให้ผมฟังแบบนี้นะครับผมส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยครับผมจะไล่ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แค่เข้ากันมาดูเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม และ EP ต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมรอดูนะครับ Yeah แล้วเจอกัน see you bye.